ท่องกาแล็กซี่กับพี่ไทยคม นี่คือยานแคสซินีที่ถูกส่งไปสำรวจดาวเสาร์เมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ ทำให้เราได้รู้จักดาวเสาร์มากขึ้น ตอนนี้การสำรวจดาวเสาร์เสร็จเรียบร้อยแล้ว ภารกิจสุดท้ายของแคสซินีคือการบินลงสู่ดาวเสาร์เพื่อทำลายตัวเองไม่ให้เป็นขยะอวกาศ
ลาก่อนเคซินี่ ว่าแต่ยานที่อยู่ไกลเป็นพันล้านกิโลเมตรขนาดนั้น จะติดต่อสื่อสารกับโลกได้ยังไงอะครับ
เขาใช้คลื่นวิทยุซึ่งเป็นคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าไม่ต้องใช้ตัวกลางในการเคลื่อนที่ มันเลยเดินทางผ่านอวกาศได้ ข้อมูลจากสัญญาณวิทยุที่ได้มาจะถูกนำมาแปลงเป็นเสียงหรือภาพเพื่อการศึกษาวิจัยต่อไป
เทคโนโลยีอวกาศมีประโยชน์อย่างนี้นี่เอง